ถูกใจไม่มีคำว่าแพง จานน็อตยัดสุดอัด G4 G4 G5 UR ขึ้น passive พิเศษขั้น 2 บอกได้คำเดียวว่าปีศาจระดับพระเจ้า จะเป็นยังไง ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยครับทุกคนผมฝากทุกคนกระทืบไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมช่องผมนะครับผมได้มีโปรโมชั่นนะรับเล่น ID One Punch Man วันละ35 บาทนะครับผมจ้าง 3 วันดันพลังฟรี 1 ครั้งนะใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ Facebook ผมได้นี่นะครับทุกคนนะมาผมมาอัปเดตวันที่ 9 ในเซิร์ฟเวอร์ 624 ใน ID ของจานน็อตสายฟรีตัวตึงในเซิร์ฟเวอร์นี้ละกันนะครับทุกคนนะไหนขอดูจดหมายสิ ทุกวันนะเว้ยทุกคนคือเนี่ยทุกวันนะผมบอกเลยว่าเนี่ยอย่างนี้คือทุกวันนะครับผมนะคือแบบเดือดเดือดตึงๆอันตรายจริงนะครับทุกคนสำหรับจานน็อตเนี่ยนะครับผมมาอัปเดตอันดับพลังจานน็อตหน่อยละกันทุกคนตอนนี้อันดับที่ 1 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมส่วนผ่านด่านก็อยู่ที่1นะครับผมตัวละครสุดเก่งก็เป็นยุงอยู่ที่1นะครับผม กิวก็อยู่ที่ 1 เหมือนกันนะครับทุกคนกิว YSL นะใครสนใจเข้ากิวผมบอกเลยว่าทักไปหาคุณเจดได้เลยนะครับผมตรงนี้นี่ทักไปหาคุณเจดได้เลยนะครับผมใครสนใจเข้ากิวนะมาผมพาไปดู G4 G4 G5 UR passive พิเศษขั้น 2 ของจานน็อตกันนะครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เก่งมากๆ เก่งกว่า UR ที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟเวอร์อีกบางคนไม่เชื่อเฮ้ยพี่ตัววงล้ออย่าง G4 มันจะเก่งกว่าตัว UR ที่เข้ามาใหม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมพาไปหวดกันแล้วกันทุกคนคลิปนี้ผมจะพา G4 ตัวเดียวเนี่ยไปหวดกับคนที่มียุงในเซิร์ฟเวอร์ วัดกันไปเลยว่า G4 เราเนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะครับทุกคนกดไลค์ก่อนคลิปนี้นะกดไลค์ยังกดไลค์เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกคนซึ่งผมขอแนะนำก่อนนะสำหรับ G4 ตรงนี้นะครับผมตัว bug ที่จะไปในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะมันจะมีกิจกรรมวงล้ออย่างเงี้ยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ใหม่สำหรับพวกเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เปิดประมาณ 1 อาทิตย์นะครับผมก็ถ้าตัว bug ท่านไหนนะผมแนะนำนะครับผมดูคลิปนี้อยู่นะและอยากไปเป็นตัว bug ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะผมแนะนำว่าให้จัดเป็น G4 นะผมเพราะว่า G4 เนี่ยจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะในวงล้อนะผมเพราะว่าในวงล้อจะมีเป็นโบลอสซุยริว G4 ซึ่งโบลอสเนี่ยมันก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับผมเป็นตัว core แต่คือมันเล่นได้ไม่นานเพราะว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะเด็ก UR มันจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมซึ่ง ผมมองว่ายังไงถ้าเป็นตัว bug อ่ะก็คงเติมได้ถึงเกริวกันซุปนะซึ่งสามารถเอา core เกริวเนี่ยมาทดแทนใน core ฝั่งปีศาจ แทนคอโบลอสได้อยู่แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนส่วนซุยริวในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็อาจจะพอเล่นได้นะแต่ซุยริวเนี่ยมันจะโดนแฟลชประกายแสงแก้ทางค่อนข้างแบบมากๆเลยนะครับผมถ้าไปเจอในข้ามเซิร์ฟในเซิร์ฟเวอร์เก่าที่เขามีแฟลชประกายแสงหรือเดี๋ยวแฟลชประกายแสง return มันเนี่ยบางคนตัว bug ก็ต้องจัดอยู่แล้วนะซึ่งผมมองว่าซุยริวเนี่ยไม่คุ้มมากเลยครับผมในการที่เจอแฟลชประกายแสงนะมาเดี๋ยวผมพาไปหวดกันเลยแล้วกันทุกคน วันนี้ G4 G4 G5 หวดจากใครก่อนแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยดูอันดับ2ดิโอ้โหอันดับ2พลังที่ 500,000 แต่เหมือนจะออฟไลน์ไปแล้วป่ะครับผมโอ้โหเรียบร้อยทุกคนอันดับ2นะเพราะว่าอันดับ2คนนี้คือคนที่แข่งแย่งชิงลูกแก้วคิงกับจานน็อตมานะครับผมแต่เขาได้ทำการแพ้จานน็อตนะพอแพ้ปุ๊บก็เลยน่าจะไม่เล่นละมั้งเซิร์ฟนี้นะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับทุกคนอันดับ3เป็นคุณฟิลิปอันดับ4เป็นน้องสมาร์ทซาสกิอันดับ5เป็น DNZY อันดับ6เป็นโตเซอร์อันดับ7เป็นลิลินนะครับผมแล้วอันดับ8เป็นซุปเปอร์แหวนอันดับ9เป็นไทเกอร์อันดับ10เป็น AX Well นะครับผมนะอันดับ11เป็น LV 999นะครับผมนะประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ละคนนะคือตึงๆทั้งนั้นนะครับผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงผมพาไปดูแล้วกันทุกคน G4 ตอนนี้ของจานน็อตก็เน้นเป็นของโจมตีล้วนๆนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าถ้า5ดาวเหลือง5ดาวม่วง G4 Part 2รู้เรื่องคำเดียวรู้เรื่องแล้วมีอาวุธ3ดาวนะรู้เรื่องปะ โมแต่โมเต่าเชเอาคนแรกเลยกันทุกคนซัดกับน้องสมาร์ทซาสกิอันดับที่4ของเซิร์ฟเวอร์เลยแล้วกันนะผมมาเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยทุกคนระหว่างยุง UR กับ G4 UR เนี่ย เจอกันเนี่ยใครจะเฟี้ยวฟ้าวกว่ากันนะครับทุกคนฝังสี่เงาเหลาสี่ทิศไปก่อนแล้วจังหวะนี้ระเบิดเพี้ยไปทัตสึมากิของสมาร์ทซาสกิซัดคืนมาโอ้โห360,000 damage ครับผม และระเบิดเพี้ยกันไปโอ้โหเอาดิ รับแรงกระแทกจากเจ้ายุงได้อยู่ครับผมสำหรับฟินิกแมนนะครับทุกคนและ G4 G4 G5 เราตัวเล็กแต่บอกเลยว่าผมไม่เล็กเท่าเหมือนตัวเองนะครับทุกคนต่อยจังหวะนี้จากดวงต่อยคืนมาแล้วระเบิดเพี้ยแน่นอนดวงโอ้โหระเบิดเพี้ยผม แล้วฝังสี่เงาเหลาสี่ทิศต่อใส่เจ้ายุงมาจังหวะนี้โอ้โห10,000 damage เข้าลูกน้องยุงเต็มๆครับผมช็อตนี้ระเบิดปืนจักรกลจากเจนอซึมมา 50,000 damage ครับผมแล้วก็ยุงป่าใส่เจ้าโซนิกชิปหายนะครับทุกคน ชิปหายแล้วไม่มีตัวรับตีนแล้วก็จังหวะนี้ผม G4 G4 ไฟยัดหน้าใส่เจ้าเจเนาะเข้ามาเอาแล้วครับผมช็อตนี้ผมบอกเลยว่ามีเหลืองเรียบร้อยครับทุกคน เรียบร้อย G4 ทำ damage ไป 97% โอ้โห อ่ะอีกคนนึงแล้วกันนะครับทุกคนเอาเป็นลิลินแล้วกันลิลินแล้วกันนะครับทุกคน F2P ลิลินนะครับผมก็เป็นตัวปักตัวตึงในเซิร์ฟเวอร์624เหมือนกันนะครับทุกคนนะเป็นสายฟรีที่สุ่ม10ใบได้ยุงเหมือนกันนะสำหรับลิลินนะครับทุกคนและจังหวะนี้เราเปิดไปก่อนโอ้โห แล้วโดนปาดมาจากยุงแดงของลิลินนะผมใส่ที่แถวกลางของเราแต่มีรับ damage ครับทุกคนเหลือ2ตัวจากทีมลิลินแล้ว G4 G45 แล้วฉีกดับหน้าไปจังหวะนี้ แล้วก็ลุกขึ้นมาติดเผาไหม้ไปหงลูกไฟยัดมาต่อครับผม ไม่มีประโยชน์ครับทุกคน หมาระเบิดกันไประเบิดปืนจากกลจากเจนะของลิลินยัดสวนขึ้นมา 120,000 damage ครับผมยังไงยังยืนได้อยู่ครับทุกคนตีไปตีบวกขยี้ครับผมแล้วกบแล้วเข้าไปแทง90 90แล้วฝังสี่เงาเหล่าสี่ทิศมาต่อครับผมปิดเกมไหม10,000 damage ทุกคนเข้าลูกน้องยุงครับผมช็อตนี้ และยุงป่าใส่โซนิกมึงตีกูหลอกขอตีคืนละกันลิลินบอกแต่ G4 บอกเดี๋ยวพี่แก้ให้น้องชายบึ้มไป100,000 damage ครับผมแล้วระเบิดไหม ยังไม่ระเบิดตายครับผมยุงลิลินอึดจริงๆติดบกยี่ ยังไงยังไงยุงได้ปาดไหมโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน turn ที่3อีกแล้วนะ เหมือนน้องสมาร์ทเลยนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าความโหดของมันเนี่ยโหดจริงๆสำหรับเจ้ายุง UR ตัวนี้มันโหดมากๆทุกคนไม่ใช่ G4 UR ตัวนี้มันโหดมากๆนะคือ part 1ก็เก่งแล้วทุกคนแล้วพอเป็น part 2แล้วแม่งโคตรเก่งเข้าใหญ่นะ เจออีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนเอาแบบขอเจอแบบทีมธรรมดานะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูทุกคนว่าฮาคิราชันเนี่ยมีอยู่จริง เดี๋ยวบางคนจะรู้นะฮาคิราชันมีอยู่จริงเอาใครดีแล้วกันเอาคนนี้แล้วกันเอาสักอันดับ10แล้วกันนะ อันดับ10แล้วกัน AX Well นะครับทุกคนดูฮาคิราชันทุกคน ฮาคิราชัน <laughs> แม่งสุดยอดทุกคนตัวนี้นะผมแนะนำทุกคนนะใครมีงบนะในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะจัดได้เลยนะครับผมเก่งมากๆนะสำหรับ G4 ตรงนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับคลิปในวันที่9ในเซิร์ฟเวอร์624นะใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนนะก็ใครมีอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะใครอยากโดนตีออกคลิปก็คอมเมนต์มาได้หรือจะทักมาในเกมชื่อจานน็อตก็ได้นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ